สวัสดีครับผมจ่าปองปลวกซิ่งนะฮะเจอกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้นะครับผมจะมา สาธิตนะครับการติดตั้งเหยื่อเต็มระบบนะครับของ เอ็กซ์ นะครับ เราวันนี้เรามาติดตั้งเนี่ยก็จะมีทั้ง สถานีดินแล้วก็สถานีคอนกรีตนะครับเดี๋ยวขั้นตอนแรกนะฮะเดี๋ยวเราจะ สาธิตการเจาะติดตั้งสถานีดินก่อนนะครับโอเคครับ นะครับ อันดับแรกนะครับเมื่อเราได้ ตำแหน่งที่เราจะ เจาะแล้วนะครับก็สตาร์ทเครื่องยนต์เลยนะฮะอันนี้เป็นเครื่องมือที่เราจะใช้เจาะนะครับเป็นเครื่องเจาะ เอาละครับเมื่อเราเจาะดินเรียบร้อยนะครับลักษณะ หลุมก็จะประมาณนี้นะฮะต่อไปเดี๋ยวเราจะสาธิตการ ประกอบสถานีนะครับหรือการติดตั้งสถานีเลยนะครับ นะครับภายในสถานีหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยว โชว์หน่อยนะครับเป็นสถานีดินนะครับทรง กระบอกนะครับเป็นพลาสติกนะครับภายในสถานีมีอะไรครับ นะครับจะมีไม้เป็นไม้ยูคาลิปตัสออสเตรเลียนะครับตัวนี้มีจะมีทั้งหมดหกชิ้นนะครับจะมีทั้งหมดหกชิ้นก่อนที่เราจะ ติดตั้งสถานีนะครับจุดที่สำคัญที่สุดนะครับของการติดตั้งเหยื่อเต็มระบบนะครับก็คือเจ้าตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าสารโฟกัสนะครับตัวนี้มีหน้าที่ดึงดูดปลวกนะครับเดี๋ยวเราจะโรยไปในกระดินนะครับเมื่อตัวโฟกัสไปทำปฏิกิริยากระดินนะครับจะทำให้เกิดคาร์บอนไดออกไซด์นะครับก็จะดึงดูดปลวกเข้าสถานีนะครับเดี๋ยวให้นะครับช่างโรยโฟกัสให้ดูเลยนะครับ นะครับ ตักไปหนึ่งช้อนนะครับ โรยไปในหลุมก้นหลุมนะครับ นี่ครับ นะครับ หนึ่งช้อนเสร็จ นะครับ นำสถานีลงไปเลยครับ นะครับอันนี้เราก็ติดตั้งสถานีเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะปิดฝาเลยนะครับลักษณะจะเป็นประมาณนี้นะครับ นะครับฝาก็จะมีที่เปิดนะครับ ที่เปิดที่ปิดนะครับ กึ๊บ เรียบร้อยนะครับ วันนี้ทีมงานของเราก็กำลังนะครับ ติดตั้งสถานีนะครับเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศนะครับ อยู่ ริมแม่น้ำปิงนะครับ ตรงสะพานข้ามตรงแยก ต้นโพเนาะบรรยากาศดี นะครับ อากาศร้อนครับวันนี้นะครับก็พักร่มมันก่อนนะครับหลังจากที่ขุดไปหลายสถานีแล้ว นะฮะก็ วันนี้มากันสามคนนะครับ นะครับ คนนี้นะฮะเป็น ป๋านะครับของเราเองนะครับอันนี้ชื่อป๋าอะไรครับแนะนำตัวหน่อยครับ ป๋าอะไรนะครับอ๋อขอบคุณมากครับ นะครับวันนี้ก็คนเดิมครับพี่ขาวนะครับพี่ขาวเปิดหน้าหน่อยครับขาวพลังม้านะครับ ดูกล้ามครับดูกล้ามครับ นะครับก็พักร่มมันก่อนนะฮะเดี๋ยวจะสาธิตการเจาะสถานีคอนกรีตนะครับเดี๋ยวเรารอลูกค้าด้วยเนาะ
ไอ้เจ็บ
ป่าอะไรนะป่าอะไรนะ
เสา
ป่าเซา ครับป่าเซาครับ ต่อไปเราจะเป็นการสาธิตนะครับการเจาะสถานีคอนกรีตนะครับนะครับลักษณะการเจาะนะครับเราก็จะมีเครื่อง coring นะครับเพื่อเจาะทะลุชั้นปูนไปถึงชั้นดินเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเจาะให้ดูเลยนะครับวันนี้ เมื่อได้จุดที่ mark ที่ต้องการที่จะเจาะเรียบร้อยนะครับเราก็นะครับติดตั้งเครื่องเรียบร้อยนะครับก็เริ่มเจาะได้เลยครับ นะครับเมื่อเจาะเสร็จเรียบร้อยนะครับลักษณะรูเราก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ นะครับลึกถึงดินเลยครับโดยเฉลี่ยพื้นนี้ก็ไม่น่าเกินยี่สิบเซนนะครับ เจาะเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ความหนาของ อ่าพื้นคอนกรีตนะครับสิบห้าเซนได้ไหมพี่
ได้ครับผม
ประมาณสิบห้าเซนเนาะ
ครับผม
นะครับ พอเจาะเสร็จนะครับก็ต้องมาแต่งก้นหลุมอีกนะครับไม่ใช่ว่าเจาะแล้วจะใช้ได้เลยนะครับต้องเอาดินเอาหิน ที่อยู่ใต้พื้นคอนกรีตขึ้นมาอีกนะครับ นะครับตอนนี้ช่างของเรากำลังแต่งก้นหลุมอยู่นะครับเอาผ้าไปซับน้ำออกมานะครับ เดี๋ยวขอดูหลุมหน่อยได้ไหมครับ นี่นะฮะ เพื่อที่จะวาง ไม้กับฝาปิดนะครับลงไป นะครับเมื่อเราทำความสะอาดนะครับ ตัวคอนกรีตที่เราเจาะได้นะครับเอาน้ำออกเรียบร้อยนะครับขุดดินให้พอดีกับตัวไม้ที่จะอยู่ด้านในเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวต่อไปเป็นขั้นตอนการประกอบสถานีคอนกรีตนะครับ นะครับก็จะมีตะแกรงพลาสติกนะครับ อยู่หนึ่งชิ้นแล้วก็จะใส่ไม้ไว้สี่ชิ้นนะครับ แล้วเราก็โรยสารแล้วเราก็โรยสารโฟกัสเข้าไปนะครับ โรยไปเลย โอเค แล้วก็ปิดฝาได้เลยนะครับ ฝาก็จะเป็นฝาสแตนเลสนะครับ นี่ครับ นี่ครับเสร็จสิ้นแล้วครับสถานีคอนกรีตนะครับ ครับก็จบแล้วนะฮะ กับคลิปนะครับกับการสาธิตการติดตั้ง เหยื่อ เต็มระบบนะครับรอบบ้านนะครับก็จะมีสถานีดินแล้วก็สถานีคอนกรีตนะครับก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับจะทำให้ท่าน หรือคุณผู้ชมได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะฮะ จากคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับฝากติดตามพวกเราด้วยทีมงานโฮมเคมีคอลนะครับมีปลวกนึกถึงโฮมเคมีคอลครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูว่าเราจะไปกำจัดปลวกที่ไหนกันต่อนะครับคลิปวิดีโอต่อไปนะครับผมต้องลาไปก่อนนะครับผมจ่าปองปลวกซิ่งครับ
บ๊ายบาย